ก็เรียกได้ว่าเป็นผู้ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริงเลยนะครับสำหรับหัวหน้าผู้ฝึกสอนนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยอย่างโค้ชเช ชัชชัยโค้ชชาวเกาหลีใต้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักกีฬาเทควันโดไทยมาตลอดหลายปีจากที่ก่อนหน้านี้คนไทยทั่วทั้งประเทศต่างก็พากันออกมาแสดงความยินดีกับนักกีฬาเทควันโดหญิงไทยของเราอย่างเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจที่สามารถคว้าเหรียญทองจากการแข่งขันโอลิมปิก 2024 มาครองได้สำเร็จแถมยังเป็นการคว้าเหรียญทอง2สมัยติดต่อกันอีกด้วยจากที่ก่อนหน้านี้เทนนิสสามารถทำได้แล้วในการแข่งขันโอลิมปิกเมื่อปี 2020 ที่กรุงโตเกียวแล้วเคยมีใครสงสัยไหมครับว่ากว่าที่เทนนิสจะมาถึงวันนี้ได้กว่าที่วงการเทควันโดไทยจะเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกแบบนี้ทั้งหมดนั้นมาจากใครมาจากทางสมาคมที่ให้การสนับสนุนหรือมาจากตัวนักกีฬาที่มีความสามารถและทุ่มเทให้กับการฝึกซ้อมแน่นอนว่าทั้งสองอย่างที่กล่าวมาก็มีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมากแต่อีกหนึ่งคนที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือโค้ชเชโค้ชผู้ฝึกสอนนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยทุกคนชายผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของวงการเทควันโดไทยแต่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเส้นทางของโค้ชเชไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบโดยโค้ชเชเริ่มเข้ามาเป็นผู้ฝึกสอนนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยเมื่อปี 2545 เข้ามาในตอนที่คนไทยแทบจะยังไม่รู้จักกีฬาเทควันโดเลยด้วยซ้ำซึ่งในตอนนั้นชื่อเดิมของโค้ชเชคือชเวยองซอกก่อนที่ต่อมาเมื่อปี 2566 โค้ชเชจะได้สัญชาติไทยและใช้ชื่อไทยเป็นนายชัชชัยเชซึ่งในตอนที่โค้ชเชเข้ามาแรกๆตอนนั้นโค้ชคิดว่าแค่จะให้เด็กๆเล่นกีฬาเทควันโดเป็นเท่านั้นจนวันหนึ่งมีนักกีฬาเดินเข้ามาบอกโค้ชเชว่าช่วยสอนเทควันโดให้พวกหนูหน่อยได้ไหมพวกหนูอยากไปโอลิมปิกตั้งแต่วันนั้นโค้ชเชก็ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจฝึกซ้อมนักกีฬามาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเทนนิสที่โค้ชเชสอนมาตั้งแต่ยังเป็นเยาวชนจนเธอสามารถก้าวขึ้นเป็นนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยได้และสร้างประวัติศาสตร์คว้าเหรียญทองโอลิมปิกเหรียญแรกให้กับประเทศไทยในการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2020 ที่กรุงโตเกียวเป็นรางวัลตอบแทนความทุ่มเทของเทนนิสที่มุ่งมั่นฝึกซ้อมและเป็นรางวัลให้กับโค้ชเชกับการทุ่มเทให้กับทีมชาติไทยมาตลอด 19 ปีแต่อย่างที่บอกนะครับว่ากว่าโค้ชเชจะมาถึงวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายต้องล้มลุกคลุกคลานเสียเหงื่อเสียน้ำตากันไปเยอะอย่างเช่นประเด็นดราม่าเมื่อ 7 ปีที่แล้วที่ทำเอาโค้ชเชถึงกับบอกเลยว่าไม่อยากที่จะกลับมาที่ประเทศไทยอีกแล้วจากการที่โค้ชเชได้ไปทำโทษนักกีฬาทีมชาติไทยคนหนึ่งโดยได้ให้เหตุผลว่านักกีฬาขาดความพร้อมในการลงสนามทั้งแต่งตัวใส่อุปกรณ์ไม่เรียบร้อยแถมยังลืม ID card อีกตอนนั้นโค้ชเชจึงได้มีการตีทำโทษไปซึ่งในมุมมองของโค้ชการลงโทษแบบนี้เป็นเรื่องปกติในเกาหลีแต่สังคมไทยชอบความประนีประนอมทำให้การลงโทษในครั้งนี้เกิดเป็นประเด็นดราม่าใหญ่โตของโค้ชเชและถูกตั้งคำถามนะครับว่าการลงโทษในครั้งนั้นเป็นการใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุหรือไม่จนตอนนั้นโค้ชเชก็รู้สึกผิดและเกิดอาการน้อยใจถึงขั้นมีความคิดว่าไม่อยากจะกลับมาที่ประเทศไทยอีกแล้วแต่สิ่งที่ทำให้โค้ชเชเลือกที่จะกลับมาในตอนนั้นก็เป็นเพราะเหล่าบรรดาลูกศิษย์ทุกคนได้ออกมาปกป้องและให้กำลังใจโค้ชเชซึ่งนิยามคำว่าลูกศิษย์ของโค้ชเชเท่ากับครอบครัวในเมื่อครอบครัวต้องการที่จะให้กลับมาโค้ชเชจึงตัดสินใจกลับมาที่ประเทศไทยอีกครั้งเราจึงได้เห็นภาพประวัติศาสตร์ที่สนามบินสุวรรณภูมิแทบแตกกับภาพที่โค้ชเชบินกลับมาที่ไทยโดยมีเหล่าบรรดาลูกศิษย์และนักกีฬาทุกคนพร้อมกับแฟนๆชาวไทยที่มาให้การต้อนรับซึ่งในตอนนั้นโค้ชเชก็ได้ออกมาบอกนะครับว่ารู้สึกเสียใจในสิ่งที่ทำลงไปแล้วก็ไม่ได้ปฏิเสธในสิ่งที่ทำลงไปด้วยสุดท้ายเรื่องก็จบลงด้วยการเคลียร์ใจของทั้งสองฝ่ายซึ่งถึงแม้เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยน่าพูดถึงมากนะแต่พอเราลองย้อนกลับไปคิดว่าถ้าวันนั้นโค้ชเชเลือกที่จะไม่กลับมา วงการเทควันโดของไทยจะประสบความสำเร็จเหมือนอย่างทุกวันนี้หรือไม่ ซึ่งความสำเร็จตลอด 22 ปีที่ผ่านมา จากรายการระดับนานาชาติทั้งหมดที่โค้ชเชพานักกีฬาเข้าไปแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นซีเกม เอเชียนเกม โอลิมปิก และรายการอื่นๆ สามารถคว้าเหรียญรางวัลมาได้มากกว่า 200 เหรียญ ต้องยอมรับเลยนะครับว่าความสำเร็จของวงการเทควันโดไทยในวันนี้ นอกจากทางสมาคมนักกีฬาแล้วโค้ชเชมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมาก และแน่นอนว่าโค้ชที่มีความสามารถขนาดนี้จะมีคนเข้ามาทาบทามเยอะก็ไม่แปลก โดยโค้ชเชได้เคยออกมาให้สัมภาษณ์ไว้นะครับว่าเคยมีข้อเสนอจากชาติอื่นๆยื่นเข้ามาเยอะ แล้วแต่ละข้อเสนอก็ต้องยอมรับว่าทั้งเงินและสวัสดิการดีกว่าไทยมาก แต่เหตุผลที่เลือกทำงานที่ไทยต่อก็เพราะรักลูกศิษย์พอได้เห็นหน้าลูกศิษย์ที่มุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมแล้วทำใจไม่ได้จริงๆ ที่ต้องไปฝึกชาติอื่นแล้วต้องมาสู้กับลูกศิษย์ของตัวเอง เพราะผมรักลูกศิษย์และนักกีฬาทุกคนเหมือนลูก จนมาถึงปัจจุบันที่โค้ชเชสามารถพาเทนนิสคว้าเหรียญทองโอลิมปิกมาครองได้ 2 สมัยติดต่อกัน ซึ่งในโอลิมปิกครั้งล่าสุดโค้ชเชก็ถูกชื่นชมค่อนข้างเยอะ จากการ challenge ที่แม่นยำจนทำให้เทนนิสได้แต้มสำคัญมาหลายแต้ม พร้อมกับภาพประวัติศาสตร์หลังจบการแข่งขันที่เทนนิสก้มลงไปกราบที่เท้าของโค้ชเช พร้อมกับที่โค้ชเชพนมมือแล้ววางไว้บนหัวของเทนนิสด้วย เรียกได้ว่าเป็นภาพที่สร้างความประทับใจมากที่สุดของการแข่งขันโอลิมปิกในครั้งนี้เลยทีเดียว